โอ๊ยดิมได้กล่องปริศนามาอีกแล้วทุกคนเขาใส่อะไรมา กล่องพัง อ้าวลองมาบอกก็จบ ฟังเสียงดิมันหนักอะตะกี้มันทับนิ้วดิแบบหักเลยอะ1 2 3เฮ้ยดิมได้หมวก หมวกโกโกวาอะไรอันเนี้ยล่ะ เขามีเชือกให้ด้วยอ่ะเนี่ยเอาไว้แบบว่าโดดเชือกแต่ว่า ไม่มีเพื่อนก็โดดอย่างนี้ได้ไหมเดี๋ยวแต่งเลยดีกว่ามีเสื้อแล้วก็มีกางเกงมาด้วยโคตรเท่ ว้าวโกโกวาบอยน่ารักน้องเหมือนเป๊ะ มันยังไม่หมดอะดิดูถุงเท้ากันที่ขู่มากเลยแล้วก็ ลูกประคำโอ้ยไม่ใช่ มันคือยางรัดผมแล้วก็มีกิฟต์ด้วยว้าวว้าวแล้วก็มีชุดนี่เอี่ยม <laughs> เดี๋ยวไปแต่งตัวโกโกวาก่อนนะ โกโกวา เดี๋ยวในหนังชุดมันสั้นอย่างนี้ปะเนี่ยไม่เห็นเหมือนเลยอันนี้เป็นเวอร์ชันอะไรวะมันสั้นเตอร์อะเวลาแกว่งเชือกอยู่อย่างเงี้ย ยกสูงไม่ได้ไงคือเสื้อใส่ได้นะแต่เอี้ยมแบบบีบหนีบมากเลยอะดิมคอสเพลย์เหมือนตัวไหนก็เม้นบอกด้วยนะหรือถ้าไม่อยากดูโกโกวาแบบดิมก็ไปดูนี่ได้เลยดิ Squid Game เล่นลุ้นตาย Squid Game 3นะครับที่ Netflix นะครับหรือว่าจะดูดิม หรือว่าจะดูนี้